น้ำโค้กบิ๊กขวดใหญ่มา
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะเกิดอะไรขึ้นน้องปอน
เราก็ งงอยู่
อะไร
อยู่ๆน้องเอิร์ธเดินมาบอก น้ำโค้กกินได้นะ
ฮะ
เออ
ครับ เราก็งงใหญ่เลยเฮ้ยน้ำโค้กอะไร น้องเอิร์ธชี้ไปตรงแค่เป็นน้ำโค้กบิ๊กขวดใหญ่เลย
น้องเอิร์ธซื้อโค้ก
มามีน้ำแข็งไง
น้องเอิร์ธเลี้ยง
เลี้ยง
น้ำโค้ก
ได้ได้เงินมาเมื่อวานห้าร้อย
ใช่
เลี้ยงเลย
ใช่ โอ้ ดีใจมากเลย
โอ้โห
พี่ปอนจะได้กินน้ำโค้กแล้ว
เอฟ ซี ก็ดีใจด้วยนะที่ทีมงานจะได้กินเดี๋ยวผมไปช่วยพี่บ่าวดีกว่าดูเหมือนจะไม่ค่อย
อืม
เพราะว่ารอกินกับแม่ไม่ได้กินหรอก
รอด
อืม
อืม
อย่าไปพลาดพิงคนอื่นเลย
น้องเอิร์ธเป็นคนที่
เดี๋ยว
นิสัยดีแล้วก็ใจดีด้วยนะคะทุกคนหน้าตาก็ดีมากเลย
ได้กินกับน้องก็โอเคแล้ว
อืม
บอกแล้วหลานหลานลุงเอกอ่ะหน้าตาดีแล้วก็ใจดีเหมือนลุงเอกทุกคน
ตัวที่พูดตรงหน่อย
อื
แหละ
หน้าตาหล่อมันลุงบ่าวไม่ไม่พออีก
ม
เออ
อืม
เดี๋ยวโคกอีก
ใช่
เยอะหน่อยนะเนาะดันทางสีนี้เนาะ มันเนาะ ในทางสีป่ะ มันหนักเลยทางสีมันเรื่องนั้นนะ มาช่วยกัน
ไปประกอบตรงที่มันหน้านั่นเกิน
เออ
ไปแค่นี้
เอออันนั้นยังไล่ เราเราก่อน นอนเยอะนะเยอะเยอะตรงนั้น ไปแถบเลย
ประกอบนั่งร้าน
หนักมากเลยเทเลยหน่อยนะ
สำหรับเตรียมขึ้นยิงด้านบนนะคะทุกคนไม้ระนงระแนง
แต่ตรงนั้น คือ ตรงแถบไง
เพื่อความปลอดภัยต้องใช้นั่งร้าน
ทางคนมันได้คุณยังไม่ไหวหรอก
เมื่อวานนี้เนื่องด้วยจากอ่าเวลาเนี่ยมันใกล้จะถึงเวลากลับแล้ว
มีใส่คิดว่า โอ้ใช่หรือเปล่าพี่บอก นั่นนั่นเอาเลย
เลยไม่ได้ใช้บันได เอ้ยเลยไม่ได้ใช้นั่งร้านใช้บันไดแทน
แต่ยุที่นี่นี่
ระวังนะ มันคมมากเลย
หาอะไรมารองกันเนาะ
อืม อุ้ยอุ้ยปลดกระดุมหน้ากล้อง
สิบเตะ
ซิปแตกล่าสุด
หาอะไรมารองเนาะ หาความรองดีกว่า มันยุบหรอกมันหลายพัน
มาลองมือหรือมาลองแผ่น
รองขานั่งร้านอ่ะ นี่นี่ นี่ ว่ามัน ว่ามันเยอะใช่ไหม เอ็ม
ทำงานรับจ้าง
เออพี่รองเลยที่มัน สูงต่ำพอดีเลย
ตุ้มตามตุ้มตาม
โอเคนะเอ้ยซีนะเดี๋ยวเราก็จะ
ข้างนอกก็ตั้งนั่งร้านกันแล้วนะครับทุกท่าน เตรียมลุยงานเนาะ
แตกแตกวะ
Consumer Unit นะครับนี่ก็เป็นชุดอ่า
ไหนลูกวะลูกวะ เออเห็นแล้ว
อยู่เหรอ
Safety นะครับ
มันจะอยู่เหรอมันจะไม่ล้มใช่ไหม
มันจะไม่หลุด
คนลองเราดูเฉย
ครอบคลุมรอบด้าน
นี่ไง
สำหรับเรื่องไฟฟ้า
เออเหมือนจะตีลังกาเลยเนาะ
ไร้กังวลนะครับ
ล้มนี่กรี๊ดเลยนะ
กินอะไร
อ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านน้องเอิร์ธก็ซื้อ น้ำโค้กเลี้ยงทีมงานนะเดี๋ยวไปดูก่อนเช็คของก่อน
เออซื้ออย่างเดียวเหรอ
แข็งมีป่ะ
น้ำแข็ง
แข่งมีใน
ลิ้นใส่แก้วได้เปล่า
ต้องมีน้ำใจก็ต้องเลี้ยงทีมงานเลยอ่ะผมก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะให้กับหลายๆคน
ขนาดนั้นเหรอต้องป้อนด้วยไหม นี่ เอฟซี
น้องน่ารักครับน้องน่ารัก
โกโกไลก็ไม่สบายนะวันนี้นอนยาวนะเอฟ
มาป้อนดูแลกินยังแข็งกินดีเลย
ซี
โอ้เจ้านี่กระบังเมาเลย
นี่
แก้วมาถือป้อนเขาหรอก
โค้กขวดใหญ่นะเอฟ ซี นะ เออได้เงินมาก็เลี้ยงทีมงาน
โอเคเอารอ
เอฟ ซี โค้กใหญ่ สังเกตดูว่าเป็นขวดใหญ่สุด
โอเคนะหัวหน้า
ใช่ใช่
ขวดขวดกี่ลิตรนี่
ฮะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขวดห้าลิตรไหม อ้าว
นั่นไงข้างๆอ่ะ
กี่ลิตรอ่ะ
ไหน
โอ้มีไฟโชว์ อันตัวสุดท้ายไม่ได้ใส่มันมั้ง
บอบอ
สามลิตร
อืมสามจุดหนึ่งลิตร
เฮ้ยกล้องหนู
เดี๋ยวเราไปเช็ค
สำเร็จแล้ว
อะไร
ดีมากเลยรุ่นนี้มีไฟโชว์ด้วย
โอ้มีไฟด้วยเหรอ
นี่ไง
สถานะ
นี่ไง
สถานะว่ายังไงตอนนี้
นี่ไงมีไฟไงไฟเดินเห็นไหม
ถ้า ถ้าเกิดมันดับแสดงว่าตัวตัวใดตัวหนึ่งสับลง
อ่าเห็นไหมมัน
อ่ะลองลองทำท่าสับลงนี่มันดับจริงหรือเปล่า
ไหน
มันยังจริงหรือเปล่า
นี่ไงสมมติเอาตัวนี้ลงใช่ไหม
อ่า อ่าดับ
นั่น
คนเลยเนี่ย
จริง
นั่น
อ่า
โอ้
อ่า
นั่นเห็นไหม
โอ้ดีเนาะ
ใจเลย
โอ้ดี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 
เซฟ
ส่วนส่วนอันหลังไม่ได้ใส่อะไรเผื่อ
อันไรอันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ต่อไว้
อันเผื่อเผื่อห้องครัวเผื่อห้องครัว
อ่าไม่ได้ต่อ
อ่า
คือเราแยกเลยแต่ละห้องเนี่ยเมน
อ่า เมนเอ้ยดีเนาะรุ่นนี้คือแยกเป็นห้องห้องไปเลย
แต่ละห้องเลย ห้องนี้ก็เข้าเบรกเกอร์ตัวนี้ห้องนี้ก็เข้าตัวนี้นะผมเดาตามพวกพี่นะอันนี้ก็จะเป็นแผงหลังแล้วก็น่าจะใส่แผงห้องน้ำตัวนี้อีก
อ่า อ่าส่วน อ่าโอเค
จบครบสี่ตัว ตัวนี้เป็นถ้าสมมติไฟช็อตกดปึ้งโอ้สุดยอดครับพี่น้องเอาจบงานเข้า
อืม
ดีมากเลย
เอาเลย
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่มอบสิ่งนี้มาให้
มีเมน เมนแต่ละห้องเนาะ
ปลอดภัยชัวร์ร้อย
แยกห้อง
เนาะ
กังวลเนาะ
ใครห้องเราเลยเนาะ
โอเคนะฮะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจ้า
นะ เอฟ ซี มีสำหรับอ่าเมนแต่ละห้องนะ เอฟ ซี แล้วก็เมนใหญ่ตัวหนึ่ง
นี่ก็กินตั้งแต่
นะครับ แล้วก็มีคัทเอาท์อีก ด้านบนอีกตัวหนึ่งโอ้บ้านหลังนี้ปลอดภัยสุดเนาะ สายดินก็มีสุดจริง นะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวไปเช็คดูสายดินเราต่อสำเร็จหรือเปล่าเมื่อวานนี้ เดี๋ยวไปเช็คระบบก่อน เอฟ ซี สายดินก็มีนะบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี นี่สายดินอยู่นี่ เอฟ ซี สายดินอยู่นี่นะสายดินยาวประมาณ เมตรกว่าๆเนาะ นะครับตอกลึกลงไปใต้ดินใน เอฟ ซี เมตรกว่าๆ นะครับก็มีสายดิน เดินมาอย่างดี นะครับ เด็กๆก็จะได้ปลอดภัย นะ
ทำทำไมสายดิน
ฮะ
ทำทำไม
สายดินเหรอ เวลาไฟดูดไง มันจะไม่ดูดหนู เวลาหนูทำไฟช็อตอะไรต่างๆมันก็จะไม่ช็อตหนูไง มันจะลงดินไงฟ้าผ่ามันก็ไม่ผ่าหนูไง มันจะดูดลงดินหมด เข้าใจเปล่า
เข้าใจไหมคะเข้าใจครับ
เออ ดีไหม
ดีไหม
บ้านอื่นไม่มีนะมีบ้านหลังนี้หลังเดียวนะนี่ แถวนี้ไม่มีสายดินนั่นดูท่าทางนะ ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออเพราะว่าอันเก่าระบบไฟอันเก่าเขาไม่มีสายดินให้ ตามมาตรฐานนะของ การไฟฟ้าต้องมีสายดิน เอฟ ซี เผื่อเวลามีเหตุอะไรต่างๆนะมันก็จะลงดินหมดเนาะ
ก็ไฟไฟโชว์เลย
ไฟช็อตไฟรั่วไฟดูดอะไรต่างๆและอีกอย่างสวิตช์ไฟกล่องควบคุมนะฮะจะเป็นมีไฟโชว์แบบนี้เนาะอันไหนคัทเอาท์มัน อ่ามันมันมันดีดลงก็จะไฟมันก็จะดับใน เอฟ ซี
อืม
นะคือดูง่ายเลยแบบนี้เนาะ
ง่าย
สามารถแบบมองเห็นแต่ไกลเลยว่าตัวไหนมันสับลง
ไอ้ เอฟ ซี เจ ดีซื้อมาจะให้
นะ โอ้สุดยอดเลยเนาะโอ้แกะเลยไหมฉลากนี่มันจะได้มองเห็นชัด
เราเลย
นะฮ่าฮ่าเจ้าเลย
เฮ้
เฮ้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  นะ เอฟ ซี ก็เป็นรุ่นนี้มันกันไฟดูดด้วยเนาะ
ดูช็อตรั่วตามกันหมด
ดูดช็อตรั่วตัดได้หมด
ดูช็อตรั่วเกิน
เกิน
อืม
นะเกินสองร้อยยี่สิบก็ตัด
ไม่
Overload ช็อต
ฮะ
เกิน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 ที่มันกำหนดไปในตัวมันนั่นแหละ
ได้หมด
อ๋อเกิน
แล้วก็
มันมีกำหนดอยู่
อืม
อ๋อมีเกินถ้าเกินก็คือตัด
อืมบางถ้าบางบางตัวมันจะไม่ตัดปุกไฟเกินอ่ะ
อ๋อ
ตัดบางบางตัว
อืมแต่ตัวนี้ตัดอยู่
บางแต่
save เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
ตัวนี้จะหมดหมดทุกอย่างเนี่ยตัดหมดทุกอย่าง
อ๋ออันนี้มันจะ save ในเรื่องของเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า
เออทุกอย่างทุกอย่างที่ว่า
ทุกอย่าง
สมมุติว่ามีไฟเกินมามันก็จะตัดลงเลยมันจะไม่ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเรามันเสีย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นะบางทีมันมี
ดูดรั่วใครดูดลงดินก็ตัดหมดใครดูดตรงไหนก็ดูดหมดรั่วตรงเครื่องซักผ้าก็ตัด
อืม อืม
พอตัดไปมาจะตัวเราตัดใช่ไหมล่ะถ้ามันรั่วลงดินก็ตัดเลยไง
อืม
อืม
ก็เป็นลักษณะเหมือนที่อยู่บ้านค่อยวันนั้น
ใช่
ค่อยลืมแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วค่อยไปจากตากฝนไว้
ถึงแม้ว่าเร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 าจะไม่ดูดนะจะไม่ดูดเรา มันรั่วเอ็มลงดินก็ตัดเลยถามีสายดินไง
อืม้ อืม
เออ
ก็คือ
แต่ถ้ามันมีสายดินปั๊บถ้าเราไปสัมผัสมันก็จะตัดเลย
อืม
ถ้าเครื่องซักผ้าเราต้องต่อสายดินใช่ไหมเครื่องซักผ้าใช่ไหมล่ะถ้ามันรั่วตรงเครื่องซักผ้ามันก็จะตัดเองตรงนี้ตัดเลย
อืมอืม อืมเราก็จะรู้เลยว่าต้องต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง
แต่ อืม แต่ถ้าเราไม่มีสายดินตรงเครื่องซักผ้าถ้าเราไปจับโดนมันก็ตัด
มันก็ดูด
ตัด
อ๋อมันก็ตัดอ่าโอเค
ตัด ผ่านผ่านตลอดลงดินก็ตัดเอง
อืมมันก็โดนละอาจจะนิดเดียวจึ๊กเดียวก็ตัดเลย
อืม ไม่จับไม่จับกระแสระหว่างเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้ามันรั่วเกินสามสิบมิลลิแรมมันก็จะตัดให้
อืม
เพราะว่าสามสิบมิลลิแรมมันจะเป็นไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อตัวต่อต่อต่อเราถ้าเกินมันก็จะตัดให้
อืม
ถ้ารั่วเล็กน้อยมันก็ไม่ไม่ตัด
อืม นี่นะสิ
มันมีระดับมันอยู่
ก็คือ ครบจบนะ ไม่อันตรายแน่นอนเนาะ
ไม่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 อันตราย
ครับรุ่นนี้นะครับไฟ น้ำทงน้ำท่วม
เอามือแหย่ปลั๊กยังไม่ช็อตเลยรุ่นนี้
เป็นเป็นมาตรฐานนะทุกวันนะเขาต้องให้นี่เปลี่ยนให้หมดเลย
ได้ครับ
ไฟฟ้าให้เปลี่ยนให้หมดเลย
เอามือแหย่ปลั๊กยังไม่ยังไม่เป็นไรเลย
อืม คือทุกวันนี้มันมันมันแบบนี้กันหมดแล้วเนาะก็คือ
บังคับบังคับแล้วถือขั้นบังคับแล้ว
ถ้าเป็นบ้านรุ่นใหม่เนี่ยถ้าใช้แบบนี้เนี่ยก็คือ
ใช่
โอกาสไฟช็อตน้อยแล้ว
ใช่
ก็คือมือเด็กแย่เข้าไปในปลั๊กเนี่ยก็คือไม่มีปัญหา
เออ ตัดตัดเลยใช่ตัดเลย
นะฮะ
ลองดู
ฮะ
แต่เราไม่ลองนะไม่ลอง
ลองดู
แต่แต่ว่าไม่ลองดีกว่า
อืมเขาไม่เชื่อหรอกลองดู
อืม มันมันไม่ดีหรอกอย่าไปลองของโอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ